วันนี้ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเข้าให้ปากคำคดีเว็บพนันที่สน.เตาปูนนะครับพร้อมกับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามีการวางเงินสดไว้ 100,000 บาทขอประกันตัวด้วยขณะเดียวกันทางตำรวจบอกว่าเรื่องหมายเรียกของบิ๊กโจ๊กเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการครับ หลังจากวันนี้พันตำรวจเอกกิตติชัยสังขถาวรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแวว10ตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรและนายณพรรษกรแหเกิดหรือว่าเสี่ยอู๊ดหาดใหญ่เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนหลังถูกออกหมายจับในคดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน BNK Master ที่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยล่าสุดวันนี้ที่สน.เตาปูนมีรายงานว่าไม่มีการเรียกสอบปากคำเพิ่มแล้วนะครับแต่ยังคงมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักไปรอติดตามความคืบหน้านอกจากนี้มีรายงานจากหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนว่าสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดเสร็จแล้วครับทุกคนลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยพนักงานสอบสวนอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนวางหลักทรัพย์เป็นเงินสด 100,000 บาทและจะนัดให้มารายงานตัวอีกครั้งในวันที่ 9 เมษายนนี้ครับ
ขณะที่การออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กนั้นคณะพนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะเพื่อพิจารณาแต่งตั้งหัวหน้าชุดที่เป็นระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมากำกับดูแลคดีนี้ซึ่งยังต้องรอการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชาจึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
ด้านนายวิทยานิติธรรมนะครับโฆษกสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.เผยถึงการดำเนินการในกรณีที่มีผู้ต้องหาทั้งตำรวจและพลเรือนรวมถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกดำเนินคดีข้อหาสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินคดีเว็บพนันออนไลน์ BNK Master พื้นที่สน.เตาปูนโดยขณะนี้เนี่ยปปง.อยู่ระหว่างร่วมกับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนครับเพื่อจะนำรายงานการสอบสวนคดีมาพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายมูลฐานความผิดการฟอกเงินหรือไม่หากพบว่าเข้าข่ายผิดจริงจะเชิญผู้ต้องหาทั้งหมดมาชี้แจงที่มาของทรัพย์สินถ้าเกิดชี้แจงไม่ได้ว่าทรัพย์สินเอามาจากไหนก็จะมีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ทุกอย่างตอนนี้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบของปปง.ที่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนิดหนึ่งในการทำนะครับเพราะว่ามาตรการทางแพ่งของเราเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงเพราะทรัพย์เนี่ยมันจำหน่ายจ่ายโอนไปที่ใครมันต้องตามไปยึดด้วย แล้วก็ต้องรอบคอบ และมันก็ต้องตรวจที่มาให้ดีว่าเงินเนี่ยเขาได้มาแบบไหน นะฮะไม่ใช่ว่าเงินเยอะอย่างเดียวแล้วไปยึดไม่ใช่ หนึ่งมีมูลฐานหรือเปล่า ทรัพย์ที่ได้เป็นทรัพย์ที่ได้มาในช่วงที่มีการกระทำความผิดมูลฐานไหม ถ้าชี้แจงไม่ได้ปปงยึด
ส่วนกรณีตรวจสอบการทำธุรกรรมซื้อขายทองของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท เมื่อปี 2563 ตามที่เป็นข่าวนั้น นายวิทยาบอกว่าหากร้านทองมีการทำธุรกรรมซื้อขายเกิน 2 ล้าน จะต้องรายงานมาที่ปปงทุกครั้ง มิเช่นนั้นจะมีความผิด สำหรับร้านทองที่มีกระแสข่าวนั้นจากการตรวจสอบพบว่ามีการรายงานธุรกรรมการซื้อขายทองดังกล่าว มาที่ปปงแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ครับ